โอเคค่ะ ทำงานอยู่เหรอคะ โอเคนะคะ ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล อ่า ได้ยินไหมคะเนี่ย อ๋อเห็นเสียงซาซาทำงานเหรอคะ ทำงานอยู่เหรอ อ๋อ จ้าจ้าไม่มีปัญหานะ ฟังได้อยู่เนาะ โอเคจ้าสวัสดีค่ะ
หลังจากที่ได้คลิปไวรัลแล้วก็ได้โทรศัพท์หาเพื่อนๆที่อยู่ในคลิปตลอดทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจนกระทั่งล่าสุดได้ขึ้นตำแหน่งอเมทิส
โอ้ยเมื่อคืนนี้ตาแฉะหมดเลยอะ
ตอบแชทเหรอคะ <laughs> ตอนนี้แชทมีกี่ช่องนะคะที่เป็น
สองช่องเลยค่ะ
กี่คลิปไม่ใช่คลิปกี่คลิปนะคะ3คลิปใช่ไหมคะที่เป็น
สามคลิป
ไวรัลขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อยค่ะ
แต่เป็น
แล้วก็รู้สึกว่าตอบแชทไม่ทันจริงๆแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
<laughs> ไม่ทันจริงๆเลยเมื่อคืนโอ้ยนี่คนนี้โอ้โหสุดยอดมากเลยเนี่ยคุย เดี๋ยวเชิญเข้าประชุม
ตำแหน่งเนาะตำแหน่งจะมาแล้วนะคะ อย่างนี้มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากเลยค่ะ
แค่ทำคลิปเป็นไวรัล
โอ้ย
แล้วคลิปก็ไปพาคนมา แล้วเราก็ได้ขึ้นตำแหน่งแบบนี้มีความสุขไหมคะ
มีความสุขมากเลยค่ะโอ้ย
อ่ะขอดูคลิปหน่อยว่าเป็นคลิปไหน
นี่ค่ะ เนี่ยนี่คลิป
อ่ะเปิดเสียงให้ฟังหน่อยเปิดเสียงให้ฟังหน่อย
ล่าสุด คลิปล่าสุดเนี่ยค่ะ
ได้แสนกว่าวิวแล้วเหรอคะ นี่เพิ่งทำไม่กี่วันเองนะคะ วันที่ 26เนาะ 26ที่เรา
เนี่ยค่ะอ๋อ อยู่ในหู
อ๋อเปิดเสียงให้หน่อยก็ว่าไม่ได้ยินนะคะ
<laughs> เออเอาไหมเอาเสียงไหม
ไม่ใช่
เออ
กำลังถ่ายทำอยู่อะค่ะ
อ๋อจ้ะ
นี่นะคะคลิปแรกคลิปที่ล่าสุดนะคะ วันที่ 26 ได้ไวรัลอีกแล้วนะคะ 116,000 วิว ตอบจนแฉะเลยใช่ไหมคะ แฉะเลยใช่ไหม
ตาแฉะไปเลยต้องไปหายาบำรุงตาแล้วสายตาเนี่ย
แต่ว่าชอบไหมคะแบบนี้ รู้สึกว่าแพลตินัมเข้ามาเยอะใช่ไหมคะ
ชอบ ใช่ค่ะนี่กำลังจะมาอีกแล้วเนี่ย
นี่ล่าสุด ตัวเล็กนี่ก็เป็นแพลตินัมกำลังจะมาอีกแล้ว
ค่ะ นี่เนี่ยด้ากำลังเชิญอีกแล้ว
โอ้ยแสดงว่า โอ้โห พี่ด้าก็เป็นแพลตินัมไปแล้วให้พี่ด้าเอาซ้ายขวาเป็นอเมทิสเหมือนกันนะคะ
พี่ด้าเอาน้องมาเพชรแพลตินัม เนี่ยกำลังคุยกับด้าด้าว่าเดี๋ยวกำลังติดต่อน้องอยู่เนี่ยกำลังสมัครให้แล้ว20
โอเค
บาทเนี่ย
โอเค ได้เลยค่ะเห็นไหมคะคึกคักใหญ่เลยนะคะนี่เริ่มจากการมีคลิปไวรัล
เฮ้ยมันคึกคักอะตื่นเต้นมากเลยอะแต่
มีความสุขไหมคะแบบนี้
มีความสุขมันตื่นเต้นตลอดเวลาเลยอะ
เอ้ย
โอ้ยอะไรไม่เคยเจออย่างนี้เลยอะ
ทำงานง่ายไหมคะที่นี่
ใช่
ง่ายมากเนาะ
ง่ายเดินตัวเปล่าทำงานได้เลย
ตัดสินใจ ตอนแรกคือตัดสินใจให้ตัวเองสำเร็จคนเดียวเนาะตัวเองได้ใช้โปรประหยัดก่อน
ใช่ ใช่
หลังจากนั้นมันประทับใจ
ใช่
ก็เลยมาทำคลิปรีวิวความประทับใจ
อ่าอ่า
คลิปแรกก็เป็นแสนวิวเลย
ใช่
170,000วิวเนาะ
ค่ะ
แล้วคลิปนั้นก็เป็นตัวนำพาให้กับพี่ดาด้า
ใช่
ซึ่งก็เป็นมุสลิมซึ่งอยู่เชียงใหม่แต่มาเจอกันในคลิปวิดีโอไม่เคยเจอกันมาก่อนด้วยเนาะ
อ่า อ่า ใช่
ตอนนี้ก็กลายเป็นคลิปไวรัลไปแล้ว
นี่ก็เชียงใหม่อีกแล้วน้องชายเขาเนี่ย
เอาน้องชัยมาอีกแล้ว โอ้โห
อ่าคนเชียงให
คนเชียงใหม่ โอ้โห คราวนี้ก็คงจะประชันกันที่เชียงใหม่เยอะเลยนะคะ เพราะครูมิ้นก็อยู่เชียงใหม่นะ ก็มุสลิมเหมือนกันนะคะ
ใช่
ก็ดีมากเลยนะคะ เราพี่น้องมุสลิมทั้งหลายจะได้เข้ามาเป็น เขาเรียกว่า
เนี่ยของพี่นาเมื่อคืนนะ นราธิวาส นครศรีธรรมราช
ที่เป็นมุสลิมหมดเลยเนาะ
และนี่ที่พี่นากำลังจะเชิญเมื่อกี้เนี่ย เขาเป็นเจ้า เขารับเหมาทุกอย่างเนี่ยเมื่อกี้ที่คุยเขาเนี่ยดูเขาโอเคนะ เดี๋ยวเชิญเขา
คือมันคนอื่นเขาทำทุกงานมันยากอะค่ะ มันเหนื่อยแล้วก็กว่าจะได้ตังค์แต่งานนี้เราแค่ใช้โทรศัพท์ แล้วก็ที่สำคัญระบบเรา ITS เนี่ย
โอ้เหมาะกับสวอย่างพี่นามากเลยอะ
มันเป็น ใช่ มันงานง่ายไหมคะ
ง่าย
ได้ตังค์เยอะเนอะ
ได้ตังค์อะ
เออ
เนี่ยดูดิ ขึ้นอเมทิสก็ได้ตังค์เลย
เออตอนนี้อยู่เฉยๆก็ได้ตังค์เกือบหมื่นแล้วนะคะ
ใช่
นี่ยังต้นเดือนอยู่นะคะ แต่คนอื่นเนี่ยกว่าจะได้หมื่นนี่คือเขาต้องทำกี่วัน เดือนหนึ่งอะค่ะ แต่ถ้าพี่นาทำแบบเนี้ยคิดว่าสิ้นเดือน
เลยหนึ่งเดือนเต็มๆเลยเนี่ย
นั่นแหละแค่คือความหมายคือถ้าเดี๋ยวสิ้นเดือนเนี่ย ถ้าพี่นาขึ้นเป็นตำแหน่ง Ruby อย่างเงี้ย ตื่นเต้นไหม
โอ้ย
Ruby คือหกหลักนะหกหลักเอ้าคลิปเชื่อมั่นในคลิปวิดีโอ เชื่อมั่นในสิ่งที่เราหวัง
เนี่ยพอคลิปนี้มานะโอ้โหมันรู้สึกว่าคน
พี่ขอดูอาไว้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนที่ถึงศีลอด
ก่อนมายังละหมาดดูฮาเลยนะ
เห็นไหมคือพี่เขาน่ะจิตเขาอะเนาะตั้งต้นละ แล้วก็ของานง่ายๆ เหมือนของคุณบินที่ของานง่าย ๆทำบนมือถือเครื่องเดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ วันนั้นคุณบินก็ตั้งจิตอธิษฐานละหมาดตะฮัจญุดขอ
โอ้โหเดือนบวชทั้งเดือนตะฮัจญุดทุกคืนเลย
เห็นไหมล่ะคะ
เนี่ย
นี่คือแรงอธิษฐานนะคะ ที่พี่นาพูดว่าได้งานง่าย ๆ แล้วได้งานที่ช่วยคนอื่นได้ด้วย แล้วงานนี้ได้ช่วยคนอื่นเนาะเรารับดูอาแล้วก็พี่นาก็กำลังอยู่ในคนที่กำลังจะเขาเรียกว่าพุ่งทะยานขึ้นตำแหน่ง Ruby แล้วก็ Pearl Emerald Blue Diamond Black Diamond Crown Diamond อุ้ยนี่นะคะดีดูหน้าไว้เลยนะคะทำแบบง่ายๆด้วย
อืมใช่
ไม่ต้องรู้เรื่องด้วย
ไม่รู้เรื่องทำแบบงงๆเลยเนี่ย
คลิปคลิปทำเป็นไหมคะ ตอนแรกทำคลิปเป็นไหม
ตอนแรกทำไม่ได้เลยทำไม่เป็นเลย
เห็นไหมคะ มาที่นี่มีครูสอนให้ไหม
ไม่รู้เรื่องและคิดว่าตัวเองคงไม่กล้าทำอ่ะ คิดอย่างนี้เลย
แต่มาถึงได้ทำโดนจับมือปั๊บทำเลย
ทำเลย
ไม่รู้อะงงงๆกูครูให้ทำอะไรทำหมดอะ
ทำหมด
<laughs> ทำแล้วได้ตังค์เนี่ยเอาไหม ดีไหม
เอาสิดีมากๆเลยอ่ะดูสิแค่นั่งพูดก็ได้ตังค์แล้วอะ
เออ นี่ สาม ใช่สามคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามคลิปที่พี่เขาเป็นไวรัลนะคะเริ่มต้นจากคลิปนี้ก่อนนะคลิปนี้นะคะ
คลิปนี้
คลิปนี้เริ่มต้นนะคะก็คือเป็นคลิปแบบหยุดดูเหมือนกันนะหยุดดูคลิปนี้3 นาทีเราไปฟังนะคะ
หยุด
นี่คลิปแรกเลย
คลิปนี้3 นาที ถ้าคุณไม่อยากพลาดสิ่งดีๆ ในชีวิต
นี่ไง
เนี่ย
พี่นาติ๊ก
พูดยันตะกุกตะกะอยู่เลย
มี
ใช่ใช่
มาแบ่งปัน
คลิปแรก
เออ
แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ พี่นาฝากกดติดตามกดเม้นต์กด
ดูทุกคนกดหัวใจเยอะไหมกดสนใจเยอะมากเลยทุกคนฟังดูตรงนี้นะ
ด้วยค่ะ เป็นรายการโปรดแล้วก็repost คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ใครจ่ายค่าเน็ตค่าโทรแพงๆบ้างคะ
นั่นไง
จ่ายเดือนละเท่าไหร่กันบ้างคะ จ่ายแล้วเคยได้ตังค์คืนกันบ้างไหมคะ
เห็นไหมคะ
ถ้าวันนี้มีโครงการดีๆ
ง่ายๆเองนะใช้คำถามเนี้ย3คำถาม ปลดล็อกพลิกชีวิตแหละ
จ่ายค่าเน็ตค่าโทรและได้ตังค์คืนสนใจไหมคะ
สำคัญคือตอนแคปชั่นมันต้องใส่อย่างนี้ด้วยนะคะ
ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปนี้มาด่วนค่ะ
หยุดดูคลิปนี้3 นาที ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ต้องเขียนไว้ด้วย
อืม
เพื่อคนจะได้ฟังจนจบ
เดี๋ยวพี่นาจะไปตอบกลับทุกคอมเมนต์ค่ะ
ค่ะ
คลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้
สวัสดีค่ะท่านประธาน
อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักกันนะคะ
ท่านประธานเนี่ยอเมทิสค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้มาจากคลิปไวรัลค่ะ
ครูมิ้น กล้องครูมิ้นถ่าย
กดติดตามกด
ดีใจมากเลยนะคะเห็นไหมคะเก็บ
ค่ะ
หัวใจกดแชร์ด้วยค่ะ
คลิปแค่ง่ายๆแต่ว่าเราสามารถทำเงินได้เนาะ
บันทึกคลิปนี้ไว้เป็นรายการโปรดแล้วก็รีโพสต์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ
อันนี้คือตอกย้ำความชัดเจนแล้วว่า เขาเรียกว่าเราสามารถใช้คลิปวิดีโอดึงดูดคนเข้ามา
วันนี้ใครจ่ายค่าเน็ตค่าโทรแพง
อันนี้เราก็จะมีห้องเรียนใช่ไหมคะ ห้องเรียนก็คือห้องของ โค้ชเนตตี้โค้ชวันตอนนี้ทำห้องไว้บ่าย 2ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราทุกคนก็เข้าไปเรียนในห้องนั้นใช่ไหม
ค่ะ
ก็เหมือนที่พี่นาเชิญเมื่อกี้เนาะเชิญเข้าห้องเรียนใช่ไหมคะพอเราเชิญเข้าห้องเรียนปั๊บ
ใช่ใช่ใช่ อืม
นักเรียนเข้าห้องเรียนไปเรียนรู้เรื่องของ การสร้างรายได้จากระบบ ITS ทุกคนก็มีรายได้จากตรงจุดนี้แล้วก็1คือได้ประหยัดละ2คือได้ประโยชน์แล้วก็ได้ตังค์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ทุกคนสามารถทำ
มีคนอยากเข้าโรงเรียนหลายคนเนี่ยแต่พี่นาทำไม่ทันเชิญไม่ทันเลยอ่ะ
ต้องให้คุณแม่ค่ะ
ก็นี่ไง
<laughs> คุณแม่นี่ อันนี้คุณย่า
ค่ะ คุณย่าเหรอ
คุณยายคุณยายนี่คือคุณแม่เขานะคะคุณแม่ก็คือป้าแม็กนะคะ
ค่ะ
นี่คือทีมงานที่กำลังเติบโตเป็นลูกหลานเหลนโหลนของครูมิ้นนะคะ
อืม
นี่นะน้องน้องอะไรนะน้องจัสมินเป็นแพลตินัมแล้วนะคะว้าวนะคะนี่นะคะก็ขอยินดีล่วงหน้ากับตำแหน่งตั้งแต่ทุกตำแหน่งเลยอเมทิสเสร็จแล้วก็
จัสมิน
sapphire
โอ้อัลฮัมดุลิลละ
jade แล้วก็ ruby แล้วก็ pearl emerald blue diamond black diamond cloud diamond ไปพร้อมๆกันเลยค่ะโอ้ย
อัลฮัมดุลิลละขอบคุณพระเจ้า
ทุกคนทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้นะ
ทำได้ค่ะ
คุณรตีทำได้ไหม พี่บุ๋มทำได้ไหมคะ โอเคนะเราจะจับมือกันไปสู่
ป้าแม็กก็ทำด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะไปสู่ความสำเร็จไปพร้อมกันนะคะถ้าใครได้เห็นคลิปนี้แล้วสนใจอยากรู้ว่าเขาทำกันยังไงก็พิมพ์ว่าสนใจมาได้เลยนะคะให้กับคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณนะคะทักหาเขาเลยพาฉันเข้าห้องเรียนด้วยฉันอยากเข้าห้องเรียนแล้วฉันอยากทำงานง่ายๆแบบที่พี่นาพูดแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะไปสอนลูกศิษย์ทำคลิปแล้วจ้า